ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย รายการตอบปัญหาในวันนี้คงเป็นปัญหาของนักศึกษามหาวิทยาลัย หอการค้าอีกเช่นเคย เธอถามว่า ทำบุญแล้วไม่ได้กรวดน้ำแต่นึกถึงคนที่เราอยากให้ เขาจะได้รับหรือไม่นะฮะ คือหลักการกรวดน้ำในจริงเป็นธรรมเนียมพราหมณ์นะไม่ใช่เรื่องธรรมเนียมพุทธหรอก แล้วก็ พระเจ้า พิมพิสารท่านก็นำมาใช้ในสังคมพุทธเป็นครั้งแรกแล้วเราก็ยึดถือประพฤติปฏิบัติตามกันมา แล้วมันก็สอดรับกับ คำว่ายถาวาริวหาด้วยนะฮะ ยถาวาริวหานั้นที่จริงแปลแล้วก็ไม่มีอะไรนะฮะ ร่วงน้ำอันเต็ม ย่อมยังมหาสมุทรสาครให้เต็มได้ชั้นใด นะทานที่ท่านบริจาคแล้วในโลกนี้ย่อมถึงแก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วเช่นเดียวกันฉะนั้น นะและเสร็จแล้วอิชิตังปฏิตังเนี่ยฮะขอความปรารถนาความต้องการของท่านจงมีความสมบูรณ์เหมือนแก้วมณีชื่อว่าโชติรสฉะนั้น นะเราก็เทน้ำนะฮะแบบกับน้ำที่ไหลไปนะ มันอยู่ที่การอธิษฐานใจตั้งใจมันไม่จำเป็นแล้วนะฮะไม่จำเป็นนะมันรูปแบบพิธีกรรมต่างๆแล้วก็พูดเป็นไทยๆอธิษฐานเป็นไทยๆเนี่ยไม่ต้องพูดภาษาบาลีหรอก รูปแบบเหล่านั้นมันเป็นสำหรับอุทิศเปตชนที่เป็นแขกหรือรู้ภาษาบาลี เราบรรพชนเราเป็นไทยนะฮะมันจะสวดเป็นภาษาบาลีมันจะรู้เรื่องได้ยังไง เพราะฉะนั้นก็ทำแบบธรรมดาคือบางอย่างเนี่ยมันเป็นประเพณี ทีนี้เราต้องการรักษาประเพณีด้วยนะฮะแล้วจะมีคำแปลด้วย เช่นว่าแปลอิมินานะแปลยังกินจิแปลอะไรล่ะปุญญสิดาอะไรต่ออะไรเนี่ยแล้วก็แปลด้วย แต่ถ้าโบราณจริงๆเนี่ยมันจะมีคำไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ นะโดยผลแห่งทานที่ข้าพเจ้าได้บริจาคนี้จงถึงแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขจบละ นะพูดสั้นนิดเดียว เพราะงั้นการตั้งใจอธิษฐานอย่างนั้นก็ถ้าท่านอนุโมทนาคือไม่มีเงื่อนไขอย่างนี้นะฮะ ว่าหนึ่งเราทำบุญอย่างใดอย่างหนึ่งสองเราตั้งใจอุทิศกุศลส่งไปให้แก่ญาติพี่น้องของเรา ไม่มีกรวดน้ำก็ได้นะฮะ แล้วก็สามญาติพี่น้องของเรารับทราบและอนุโมทนาในส่วนบุญที่เราตั้งใจอุทิศให้ก็สำเร็จประโยชน์เรียกว่าฐานะโสอุปกัปปติย่อมสำเร็จโดยสถานะ ตุมเหหิปุญญังปสุตังอนัปปกังนะบุญเป็นอันมากที่ท่านทั้งหลายได้กระทำแล้วก็หมายความว่าก็ได้ประโยชน์ด้วยกันทั้งสองฝ่ายนั่นเอง ข้อต่อไปถามว่า บุญมีแต่กรรมบังเป็นยังไง คือหมายความว่าคนเราเนี่ยบางครั้งบางคราวมันก็น่าจะได้อะไรอยู่ แต่พอดีกรรมมันมาเบียนบาปอดีตกรรมต่างๆเนี่ยมันมาเบียนในกระบวนการของการให้ผลของกรรมนะฮะ คือกรรมที่ ให้ผล ตามสถานะตามโอกาสของเขาเนี่ยกรรมบางอย่างเนี่ยเขาเรียกชนกกรรมคือนำไปสู่ กำเนิดต่างๆตามแรงของกรรมที่คนเหล่านั้นก็ทำไว้ดีหรือไม่ดีไม่รู้นะ แล้วก็ประการที่สองเขาเรียกว่าอุปถัมภกกรรม เป็นพวกเดียวกับกรรมที่นำให้เกิดหมายความว่ากรรมนำให้เกิดดีมันก็สนับสนุนให้ดีขึ้นนะ กรรมที่นำให้เกิดไม่ดีมันเป็นผลพลอยไปยักมันไปทำให้ไม่ดีไม่ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่ในขณะเดียวกันคนเรามันก็มีกรรมที่ตรงกันข้าม กรรมนั้นก็จะมาเบียนก็เรียกว่าอุปปีลิกกรรมคือมันจะมาเบียน เช่นว่าดีก็ให้ดีน้อยลงถ้าชั่วก็ให้ชั่วน้อยลง ก็ขึ้นอยู่กับใครมีกำลังมากกว่า ทีนี้กรรมบางอย่างเนี่ยมันมันนักเลงโตมันใหญ่มากมันมีฤทธิ์มีอำนาจมากมันมาถึงตัดเลย แล้วให้ผลเสียเอง นะเขาเรียกอุปฆาตกรรมคือกรรมมาฆ่าฆ่าอะไรฆ่าตัวชนกกรรมนะกรรมที่นำให้เกิดเนี่ยมันจะถูกฆ่า แล้ว กรรมนั้นก็จะให้ผลเสียเองเกิดการเปลี่ยนแปลงหักเหพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลย นะวิถีชีวิตของคนเราจะพบว่า คนบางคนเนี่ยบางทีก็เกิดในกระต๊อบนะฮะแต่ว่ากลายเป็นลูกของเศรษฐีกลายเป็นโอรสบุญธรรมเลยโอ้มันไปลิบเลย ไม่น่าเชื่อไปได้ยังไงก็ไม่รู้นั่นคือลักษณะของกรรม เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเราดูแล้วมันน่าจะนั่นนะน่าจะไปได้แต่ว่า กรรมมันบังเอาไว้คือบาปมาบังเอาไว้หมายความว่าเราพูดในกรณีจะได้ดีนะได้ลาภได้ยศได้สรรเสริญได้สุขแล้วพอดี กรรมเหล่านั้นมาบังเอาไว้อาจจะเป็นบาปกรรมในอดีตอาจจะเป็นบาปกรรมในขณะนั้นแต่สังคมมนุษย์เนี่ยมัน บางทีไม่ใช่เรื่องกรรมนะฮะ คือเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจมากในปัจจุบันสังคมเรา แล้วก็ลามปามไปเข้าในวัดในวา เป็นเรื่องที่น่าห่วงใจน่ารังเกียจ แล้วก็น่าว่า ถ้าเราแก้สภาพจิต แบบนี้ไม่ออกนะจะมีปัญหาเยอะ เราลองสังเกตว่าสังคมไทยนั้นเป็นสังคมที่ที่จะไม่ใช่สังคมไทยนะสังคมสัตว์โลกทั้งหลายเนี่ยเป็นอย่างนั้นนะ มันจะมีความเป็นเราเป็นเขารุนแรงและจะมีความแบ่งแยกรุนแรงเราก็เห็นแก่ตัวจัด แล้วก็จะทำลายล้างฝ่ายที่ตรงกันข้ามกับตน เพราะฉะนั้นถ้าเราดูเมืองไทยในรอบก่อนตอนตอนเปลี่ยนแปลงการปกครองใหม่ๆเนี่ยไปอ่านหนังสือวรรณคดีหนังสือนวนิยายสมัยนั้นลองดูก็ได้นะ วรรณคดีก็จะเหมือนกันคือจะดูหมิ่น ดูหมิ่นคนภาคอื่นนอกจากภาคกลางและภาคกลางก็ไม่จะรับการยับย่องทั้งหมดฮะแถวสุพรรณก็เหนือแล้วนะฮะ แถวสุพรรณแถวนครปฐมนี่ก็ค่อนข้างเหนือแล้ว เออมันก็มีสี่ห้าหกจังหวัดแถวตรงเนี้ย คือว่าคล้ายๆกับเป็นเป็นคนเก่งคนดีคนอะไรต่ออะไรก็อยู่กันตรงเนี้ย นะพวกภาคอีสานก็ถูกมองเป็นลาวพวกภาคใต้ก็ถูกมองเป็นแขกพวกอะไรล่ะพวกภาคเหนือก็ถูกมองเป็นแก้วอะไรต่ออะไรเนี่ย มันจะมองกันในลักษณะอย่างนั้นแล้วก็รังเกียจเดียดหยามดูหมิ่นกัน นะแม้แต่ในปัจจุบันเราลองดูดูอ่านหนังสือเอกสารต่างๆเนี่ยนะพวกนวนิยายทั้งหลายหรือแม้แต่พวกละมึงละครที่มีการเล่นการแสดงกันเนี่ย คือจะเอาคนภาคอื่นเนี่ยเป็นคนใช้ เป็นคนใช้เป็นบริวารเป็นเพื่อนพระเอกเป็นเด็กรับใช้ แล้วพระเอกนางเอกเนี่ยจะเป็นคนภาคกลาง แม้จะคนภาคอื่นเนี่ยต้องพูดภาษาภาคกลาง พอเป็นคนใช้ก็จะพูดภาษาถิ่นนะแต่ คือนี่แสดงว่าคนภาคเหล่านั้นเองก็ดูหมิ่นตัวเอง เป็นการสำนวนบาลีท่านเรียกว่าดูหมิ่นญาติตัวเอง นั่นคือลักษณะของความคิดที่แบ่งแยก แล้วเมื่อกลายเป็นเราเป็นเขาเป็นพวกเราพวกเขากันอยู่ในบ้านในเมืองปัจจุบันเนี่ยนะ แม้แต่ว่าเราที่เราพูดกันว่าคนได้ไม่ดีคนดีไม่ได้นะ สำนวนจีนเขาว่าผิดที่มีหยกติดตัวคนไม่ผิดผิดที่มีหยกติดตัว ก็นำไปสู่ปัญหาต่างๆและอย่าลืมว่ามันเป็น เป็นธรรมชาติของสัตว์โลก ในโลกนิตท่านจึงว่าไว้บทหนึ่งที่ว่าแม้มีความรู้ดังสัพพัญญูผิว่ามีคนชูหอนขึ้น หัวแหวนข้าเมืองตรูตราโลกบ่อมีทองรองพื้นหอนแก้วมีสี หมายความเก่งยังไงก็เก่งเถอะถ้าไม่มีคนสนับสนุนไม่มีพรรคไม่มีพวกไม่มีเพื่อนแล้วก็ไปไม่รอดหรอก นั่นคือโลก นั่นคือสังคม นั่นคือมนุษยชาติ นะเราจะเห็นว่าบางทีมันไม่ใช่กรรมเราหรอกกรรมคนอื่น มันมาปิดบังมันมีริษยามันมีการแข่งดีมันมีอคติ นะมีการเล่นพรรคเล่นพวกกัน ก็ต้องถือว่า โยนให้กรรมเนี่ยมันดี คือไม่ต้องไปยุ่งยากอะไร ก็คงเราคงทำบาปกรรมอะไรกับเขาไว้นะฮะเขาจึงมาทำกับเราแต่เราไม่ทำ เขาก็สร้างกรรมเขาเองเขาก็ต้องชดใช้กรรมในรวมเขาเองเราก็ทำใจสบาย แต่ว่าอย่าลืมว่า ส่วนหนึ่งนั้นอาจจะเป็นเรื่องวิบากกรรมนะแต่ส่วนหนึ่งเป็นกรรมปัจจุบันนี่แหละ กรรมที่มนุษย์มันริษยากันในปัจจุบัน แต่เวนี้มันเข้ามาไหมในวงการของพระสงฆ์องค์เจ้า ถามว่าเดี๋ยวนี้หรือเปล่าไม่ฮะตั้งแต่ไหนแต่ไรมาสมัยพุทธกาลมันก็เป็นอย่างนั้น ก็ตกลงว่า สัตว์โลกมันก็เป็นไปตามกรรมนะจะไปเอาเรื่องเอาราวอะไรมากเกินไปมันก็เป็นทุกข์เปล่าๆข้อต่อไปนี้ท่านถามว่า เมื่อเราอุทิศส่วนกุศลแล้วผู้ที่เราอุทิศให้จะได้รับส่วนกุศลของเราจริงหรือไม่อันนี้ก็จะบอกแล้วนะฮะ มันมันการส่วนกุศลที่อุทิศให้เนี่ยมันจะให้ผลสองสถานะนะฮะสถานะหนึ่งนี่เป็นรูปของอาหาร สถานะหนึ่งเป็นรูปของอายุวันนะสุขภละนะฮะคือจตุรพิธพรทั้งสี่ประการเนี่ยมันจะให้มาในลักษณะอย่างนั้น เอ่อทีนี้การจะ ได้รับผลหรือไม่มันก็อยู่ในเงื่อนไขอย่างที่บอกไว้ในวันก่อนว่าคือหนึ่งเราต้องทำบุญอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะ สองเราตั้งใจอุทิศส่วนกุศลไปให้แก่ญาติพี่น้องของเราแล้วสามท่านรับทราบอนุโมทนาในส่วนบุญเหล่านั้นถ้าเป็นอย่างนี้ก็ สำเร็จแก่คนทั้งสองฝ่ายแต่จะต้องเข้าใจนะฮะว่าเราเองไม่ได้สิ้นเปลืองอะไร เราเพิ่ม มันเหมือนกับเราสอนหนังสือคนอื่นสังเกตนะฮะเราสอนหนังสือคนอื่นเนี่ยเรายิ่งมีความชำนิชำนาญมากยิ่งขึ้น ความดีทั้งหลายความชำนิชำนาญทั้งหลายเราไปแนะไปนำไปบอกกล่าวคนอื่นไปทำงานอะไรทำให้เธอ ยิ่งใช้ยิ่งเพิ่มมันไม่เหมือนสตางค์ เพราะฉะนั้นบุญตรงนี้ที่จริงเราเพิ่มบุญให้แก่เรา เขานั้นได้เพิ่มก็เพราะว่าเขาเกิดอนุโมทนา ในการกระทำของเราแต่ว่า แม้บางครั้งบางคราวเนี่ยเขาไม่ได้อนุโมทนา พระเจ้าทรงใช้คำว่าดายกาจะอนิพพลา ทายกนั้นไม่ได้ผลหรอกคู่ให้เนี่ยไม่ได้ผลหรอก เออพอพูดถึงคำว่าทายก คำว่าทายกมันมีคำคำหนึ่งก็เรียกคำว่าปฏิคาหก ทายกนี่แปลว่าผู้ให้ปฏิคาหกแปลว่าผู้รับ แปลกสังคมไทยอธิบายธรรมะข้อนี้ได้ยังไงไม่รู้ กลายเป็นว่าพระคือปฏิคาหกชาวบ้านคือทายกชาวบ้านจะยากจนอย่างไรก็มีหน้าที่ให้ลูกเดียวนะฮะพระรวยยังไงก็รับลูกเดียวอย่างนี้ไม่ยุติธรรมไม่ใช่เรื่องปฏิบัติธรรมะนะ เพราะธรรมะนั่นเป็นหลักกรรมนะฮะ เป็นหลักกรรมเขาเรียกกรรมวาทีพุทธเจ้าแสดงเป็นกรรมคนเป็นกษัตริย์ก็เพราะกรรมเป็นพราหมณ์ก็เพราะกรรมเป็นชาวนาก็เพราะกรรมเป็นพ่อค้าก็เพราะกรรมเป็นนักบวชก็เพราะกรรมคือการกระทำของเขาอะจะทำให้เขาเป็น เพราะฉะนั้นเป็นทายกก็เพราะกรรม คือกรรมในในเจตนาในการให้แล้วให้ให้แก่ใครก็ไม่รู้ก็คือทายก แล้วก็ผู้รับเนี่ยรับอะไรจากใครก็ไม่รู้ในขณะนั้นเขาก็คือทายเขาก็คือ เขาก็คือปฏิคาหกก็คือผู้รับ พระอาจจะให้แก่ชาวบ้านในขณะนั้นนะนะฮะพระให้แก่ชาวบ้านในขณะนั้นชาวบ้านก็คือปฏิคาหกคือผู้รับ พระก็คือทายกก็คือผู้ให้ พอเอ่อพอชาวบ้านถวายพระในขณะนั้นพระก็เป็นปฏิคาหกชาวบ้านก็เป็นทายก นี่คือประเด็นที่อามาสังเกตมานั้นเอ๊ะชอบคนเนี่ย ทำไมเขาพูดกันอย่างนั้นล่ะ ศาสนาพุทธเป็นศาสนากรรมวาทีพระพุทธเจ้าไม่ได้เคยพูดนะไม่ได้เคยบอกว่าภิกษุเป็นปฏิคาหก เท่านั้นนะบางทีก็เรียกนะก็เรียกแต่จะทรงใช้คำเป็นรูปกิริยา แต่ว่าทักษิณาบางอย่างบริสุทธิ์ฝ่ายทายกไม่บริสุทธิ์ฝ่ายปฏิคาหกไม่ใช่ว่าพูดว่าพระกับชาวบ้านแต่พูดว่าผู้รับกับผู้ให้ ศาสนาพุทธเป็น กรรมวาที เป็นการกล่าวถึงกรรม ที่บุคคลได้กระทำเอาไว้ สัตว์โลกก็จะเป็นไปตามกรรมที่เขาได้กระทำ ดังนั้นประเด็นของการอุทิศส่วนกุศลนั้นเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้รับมันมันมันอาศัยอนุโมทนาคือชื่นชมยินดีในบุญกุศลที่เราอุทิศให้แต่นั้นเอง มันไม่ใช่รับแบบพัสดุไปรษณีย์นะฮะเป็นการรับด้วยการทำใจให้อนุโมทนาเขาเรียกว่าบุญที่เกิดขึ้นด้วยจาก ปัตตานุโมทนาใหม่เขาเรียกว่าปัตตานุโมทนาใหม่คือบุญที่สำเร็จด้วยการอนุโมทนาส่วนแห่งบุญที่คนอื่นเขาอุทิศให้ ถ้าไม่อนุโมทนาก็ไม่ได้นะฮะเพราะว่าบุญคือขจัดกิเลสแล้วก็มีผลเป็นความสุขในกรณีนี้คือขจัด ขจัดริษยาและก็มีความสุขเป็นผล ทั้งฟังทั้งหลาย และการตอบปัญหาในวันนี้ก็ยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี